เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับ เลือกไม่ถูกระหว่าง Fortuner หรือว่าจะ Mu X ดี วันนี้ผมก็เป็นหนึ่งคนที่ก็เลือกรถไม่ถูกเหมือนกันครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าผมจะตัดสินใจเลือกคันไหนเพราะว่าอะไรอ่ะมาดูกัน เริ่มจากคันไหนก่อนดีอดีไซน์ด้านหน้าก่อนแล้วกันนะ Fortuner ก็จะ ก็เสน่ห์ของเขาอะเป็นรถที่คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วดีไซน์ก็ดูสวยดี ดูสวย Mu X ก็ดูแบบดีไซน์มันมันมันเทียบกันไม่ได้อะมันแล้วแต่ความชอบจริงๆทุกคน เรามาดูออปชันภายในดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ เริ่มจาก Fortuner ก่อนแล้วกัน มา อ่าด้านท้ายด้านท้ายด้านท้ายก่อนเลย ด้านท้าย Fortuner คันนี้ปีไหนวะ คันนี้ปี สิบเจ็ด หรือ สิบหก เป็นประตูไฟฟ้า อ่ะ Fortuner จะได้เป็นประตูไฟฟ้า แต่ว่า Mu X Mu X คันนี้เป็นปี สิบเจ็ด แต่มันจะเป็นประตูแบบ เราต้องเปิดเองอะ่ะ เนี่ย มันไม่ใช่ไฟฟ้าไง แต่การพับเบาะขอมอบให้กับ Mu X นะทุกคน เพราะว่า Mu X อะพับเบาะง่าย